สวัสดีครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ มาเบิ่ง หน้าเลยครับเด้อ มาเบิ่งทุ่งนาปูโอ้ย ทางหญ้าทางเข้าซ้ำๆเดียวกับพี่น้อง เลไปจังเลิกกาซ้ำๆเดียวพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ปู โอ้ย โอ้ยเบิ่งในหน้าพี่น้อง อันนี้ก็น้ำน้ำห้อยลงนะครับเด้อ น้ำลอยหงลอยลงนี่ก็ดำ ที่ดำก็เพราะว่าเขา บักเขาบักกกอันนั้น เขาบักกกไอ ยูค่า กกยูค่ามันก็เลยแบบ แช่อยู่น้ำมันก็เลยดำพี่น้องเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำไผ่ บกน้ำไผ่พี่น้อง อืม บกน้ำไผ่ น้องเห็ดป่ากันหลายหลายพี่น้อง โอ้ น้องเห็ดป่ากันหลายหลายอ้อหลายแท้เต็มนึง แค่ไผ่ป่าแต่ไผ่บ้านกันไม่รู้ไผ่บ้านนี่มั้ง โอ้ย บุกป่าพี่น้องโอ้ย โอ้ยบุกป่า โอ้ โอ้บุกบุกบุก อืม เหรอ ขึ้นแต่เท่งเพิ่นบ่ ฮานขึ้นไปในเลยเด้บัดนี้เสือ ขึ้นในเลยเนาะ อึบ โอ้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  โอ้โอ้ บุกโฮย โฮยนี่สมัยอย่างน้อยผู้ข้าก็มาลิ้นอยู่ อืม โอ้โหบุกบุก บุกโอ้พี่น้อง อืมโอ้ข้าว ข้าวก็งามเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวก็งามแล้ว โอ้ เดี๋ยวนี่ โอ้ โอ้ย สาวมาเอาพี่เลยนี่
โอ้ยผักพาย
ผักพายบ่
ไปเห็นหักไม้ยาดี
หาไม้ยาดีเนาะ
โอ้
โอ
ย้
ผักพายพี่น้อง
อืม
วันนี้พี่พี่น้องนี่
มาพอทองคำ
มาพอทองคำ
มึงนุ่นกกกับเพื่อมาปูคัก
โคกเนาะ
เอาไปตำซาดมาหา
เอาไปตั้มสาดพี่น้องเออพวกไหนผู้กกเต็มนึงพี่น้อง
คักเท
ข้ากะเทเด้อ
ฉะนั้นละแก่ละเพื่อเขาขึ้นมาเอา
แม่นบ่ เออเนาะ
มันเกิดเองแล้วเขาเอามาปู
จักจักมันก็เองนะครับมาปลูกก็ไม่รู้
อ๋อดีน้อยได้ผู้คอยอย่างละโลเบิ่ง
เออ
คันนี้มีเพื่อเอาเจอ
จองนี่ติ
โอ้ยจอง
ได้ตั้มศาสตร์เนาะ
ถ้าเกิดเองนะขอจองนะคะ
ได้ตั้มศาสตร์เนาะ
ถ้าใครปลูกก็อย่าให้ค่อยเด้อค่อยไม่เอาเหรอ
<laughs> มันอยู่ มันอยู่ฝั่งค่อยวะ
เอออืม
โอ้ยผักพายพี่น้อง
แต่เฮ้
ผักพาย
ดอกมันก็ดีเอาน้ำกันนี้หลายเอาเกล
น้ำกันไม่ได้หลาย
เอาเกลมา เกาะเกาะ
เอาเกียมมาก็เอาเนาะ
ผักพายกระตือนค่ะ
อืมได้การเนาะ
โอ้ย
ได้การเนาะ
ยามแรงค่ะเต็มหมดอันนี้ค่ะ
โอ้ย อันผักพายฮะ
อืม
ผักพายเยอะอยู่ได้
เบ ผักพายเยอะนี่เบมาคันนี้แล้วเราควายลงมาแม่
อ๋อควันลงมือแม่มันก็เลยทับ
อืม อืม
อืมจากน้ำเลิกกับน้ำตื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
อันมีเลิกปะเลอโดอันนี้ค่ะ
บ่
มีเลิกเขาก็มีประมาทเนาะ
มีประมาท
โอ้ ลงไปเถอะแบบมีแต่น้ำมีแต่สลามพา
โอ้ แม่นเสพคือตีน
เลิกแล้วก็ขึ้นมากกันได้เด
แม่นยานอยู่ได้
อืมประพินเคยตกน้ำโหยเท่านี้ละเด้อ
อืมเป็นตายานอยู่เด้อ เป็น
อืมไม่น้อย
ซาแล้วลงเองเหรอเฮ้อมาหาลง
ยื้อเอาได้คอยหาขี้ยานปอมาหายานอยู่บ่ปอ
บ่เฮ้อมีย่านมีย่าน
บ่
มาหามีย่านเดี๋ยวมาหาลงดีกว่า
อืม
มาหามีย่านเอ้า
มีลงก็ยื้อเอาชงกับความคานยาว
กันนั่นระเบิดเอามาล้อปอ
โอ้กระเด็นปอเธอจะเคอคอยจะคอโลกคอยหันเป็นล่ม
โอ้ย ค่อยค่อยเอามาล้อปอระเบิดนะฮะ อีเมเพิ่นว่าโอ้ย ก็พูดว่าเนาะคนมีย่านกับมีย่านกันได้กันเนาะเพิ่นว่า
โพด
อืม
โพด
หาม
โอ้ยเธอสีแองเอ้ย
หามเป็นย่านอะไรได้คอเสือ
แองกับวิญญาณอยู่เลยดีล้อดีเละดีล้อดีเละแต่เธอเด้อ
หาม บง บง ลองหัวปุ่มลงเด้อ อืมเงามันเนาะ
เอามาหาหมูปู
โอ้โอ้ได้การได้การอันนี้ระเบ้อ
นับมือมาละดับหิบหามงปูเด้อเฮิน
อันนี้ระเบ้ออีแม่เปิ้นจะได้อันนี้แล้ว
โอ้
อีแม่เปิ้นจะได้อันนี้แล้ว
หิบหามงปูเด้อเฮินเด้อจ้า
อืม เนียน
นับมือมาละดับ
ทมมันได้นำมือมาระดับเนาะ
ตะกี้หา
สลองสับลาบอยู่เนาะ
ยามผ้าปลาละเอาขึ้นมาทิมจนเป็นปาน
อืมสิได้เด้
มันก็ยังซ้ำนี้ไปคันเห็นเลยฮิบเอามาปู
อืม โอ
มาระดับมาหา
้ เนาะ อืม
แต่ส้มเอามดกับปีการเดี๋ยวมึงกูบ้าเพิ่นเอาเฮอปะพิน
บ่ บ่
เอาเฮอปะพินแล้วก็
อ๋อเพิ่นปวดเหินหั่นแหละ
เออโอ้ยสิได้ไปโปะนี่
อืมอาขาดซ้ำพอดีหาก็ไว้เสิร์ฟกินแกงแกง
เนาะ
เอาเอาก็กินกับแกงหน่อไม้อัน
อืม โอ้ ยเหมาะเด้อ
กินกับแกงหน่อไม้กองเว้นนี้
เออ
โอ้ได้การได้การพี่น้อง งามขนาด เดี๋ยวเงามันนี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้องนี่
อืม
กำลังงามนี่พี่น้อง กำลังงามนี่
ลืมถือเซมาเนาะมาหา
ที่แรกมากับวันนั้นแหละอีแม่มาเอาเซมไปอยี่บอก นี่พี่น้องนี่เพิ่มเปิปูนี่พี่น้อง
นี่
เอามือปู
อันนี้กระปูได้เดินเดิน
อันนี้เยอะอ๋ออันนี้กับอ๋ออันดอกมันอ่ะบอ
เออ เออ
โอ
อันป้อว่าค่ะ ญาพินหากินแต่ดอกมันมันเกิดใหม่แล้วดอกมันก็ออกนอปอว่าค่ะ
อืม อื ม
ปลูกต่อได้ อดเอาสิก่อนอย่าเพิ่งกินเพิ่นเอา
อืม อืมระวังระวังปุ่มลงเด้อ ระวังหัวความลงเด้อ
เอาง่ายอยู่บ่ต้องเสมมาหาเออัน
บอโอ้คิดตัวมันอ่อนเนาะ
มาหาเออันแค่เอามือสานเข้าไปจะเงามันแล้วกะ
อื ม
ขี้ตมอ่อน
อ๋อคิดตัวมันอ่อนเนาะ
คืออยู่ว่าละเอากระสอบโอ้ย
เด่นนี่พี่น้อง
ไม่ได้ลงได้หลายพ่อแล้วได้ไปเอากระสอบ
อืม เยอะลงลายเสย อืม
อืม
ลงลายเสย อืมมองอันเงาเยอะนี่ฮะเอาได้อยู่บ่เออ
ได้
เอาอยู่เนาะ
ค่อยก็ต้องมาหาเอา
มันแม่นความแล้วเอ้าสาวถือนกมาหาสิลงไปน้ำ
เป็นบ่เป็นบ่ค่อยหา
อืม
แบบเลอ
ถือซื้อ
อยู่ซื้อๆแบบยังซื้อเลยบ่
ถือ ยังซื้อยังซื้อ
โอ้ย นี่ ป้า ไปทงไห้ทงหน้าอีบุตรก็เอาเด้อีโพเอ้ย
งาม อะไรกะ
ไปทงไห้บ้านทงไห้ทงหน้าแล้วจะปะเกิบบูตบ้านนี้ฮะ
เดี๋ยว
มัน เศษหอยเชอรี่มันลาย
อืม
แต่ส้มก็ข้อเป็นเพดตีนนั่นระเบิดที่แรกฮะ
บอ
เออ
น
อื
ี่
ม
นี่พี่น้อง โอ้ยทักซ้ำ
ผาคอยก็อยู่ตลอด
โอ้ยงามเลยพี่น้องนี่โอ้
อื ม
อืม จะรู้ที่ต่อมหน่อยนึงเนาะ
เออ คอมเมนได้พาเอาพาปาดจงไว้สักคาเคิงหนึ่งนี่น้ำหา พาคอยปะปาตะโลด
เออ
<coughs> เขาเอามาปุบ่หรือมันเกิดผู้เดียวเนาะกกอันนี้
อืม จัก
สงสัยมีคนมาปุ
โอ้ย ผมมากินเหนียวพี่น้องเอ้ยมาพาย
อืม คักเท
อืม
จับกระสอบแล้วก็ปะว่าโอ๊ยสมันละลงละลายว่าฉัน
อืม ลายเสย
อืม
นี่พี่น้องนี่
บ่มีเดี๋ยวนี้แล้วก็บ่มีเลยได้มาหาเอ้ย
แม่นบ่
อือ
หมดเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้หาคนมีค่อยมามองอื่นหาค้นไปตลอดหน้าเขาเดี๋ยวนี้ค่ะมันเป็นอัน
โอ คนมีค่อยมาเนาะ
หน้าไทยบ้านอันนั้นเขาไม่ได้ค่อยลงมาไทยบ้านเต่าโงย
อ๋อ อ๋อ
อืมหน้าสเปรย์ผัดเชิงนั้น เชิงนี้อยู่หน้าสเปรย์ก็เฮอนี้เด้
อืม ตรงนี้พวกพี่น้องเอ้ย
อืม
ตรงนี้พวก งามมางามพี่น้อง นี่น้อยนี่ป้าวันนี้เนาะ
ตัวน้อยเราบ่เอาบ่
มันหลายที่ดี
เนาะ
มันหลายแล้ว
เธอมันออกแม่เพลูอีเนาะ
ออกแม่แผ่โลอยู่
อืม
ออกแม่แผ่โล
อืมหิบหามังปูจบเจอได้มาหาเอ้ยมือแล้วค่อยยังเอากระสอบซื้อ
อืม อืม
เท่านั้นเราคนเห็นเมื่อน้ำทางแล้วสุดทางละ
สุดท้ายแล้วคนคอบ่
โอ้ย
โอ้ย
เขาคอแล้วพัด
มีแต่คนคอเนาะ
เฮ้ยมันอืด
โอ้ตรงนี้พวก
อืม
พี่น้อง
คักจะเทพอดีปู
อืม น้ำก็มีเลิกเป็นเลิกโอ๊ยโอ๊ยเลิก
น้ำกาสักน้อยกับบาดเพิ่นเลิกมาแล้วเฮาก็เอามีได้หรอมาหาเฮาก็มีกล้าลงมีกล้ายื้อละยาน
อืม เหม็น
เห็นแต่เบอร์แพแวอยู่กาได้แต่อื้อหือ
ได้แต่ได้แต่ยื้อเอา
โอ้ยอื้อหือยื้อไปยื้อมาเฮาก็ยาน
เออฮะเออฮะซื้อๆบ่ เออฮะเออฮะสิบ่
อือหือแล้วขันน้ำเพิ่นมานี่สิแม่นลินบ่พ้นแล้ว
อืม
จุพี่แล้วเงาอยู่ข้าพี่แล้วมาหา
ป้าเงาอยู่ข้าผู้
หาน
ว่ามันกระท่วมโหแล้วเฮ้ย
หานโทมหั่นแหละเพิ่นพลกาลงมา
อืม เพื่อบริการลง
นอกจากเพิ่นละลอยขึ้นผู้เดียวเพิ่น
อืม
ยันเพิ่นมีลอยบุเงายันเพิ่นลอยตะเบือฮะ
ได้อยู่เนาะอันนี้ก็เนาะ
เออ อันทางหลังเจ้านั่นก็เอาโลดงามเทพมหาเออ
เอาบ่
เลหากอนะ
อ๋อน้องก็เอาบ่
เออกอตัวมันเยอะฮะจงแต่ตัวมันน้อยไว้
โอ้ โอ้โอ้โอ้น้ำน้ำ
ตีนเด้อตีนเด้อน้ำเด้อกอไผ่เด้อเขาจูดกอไผ่เด้อเด้อนี้ฮะ
อืมน้ำน้ำ น้ำกอไผ่
อืม
น้ำกอไผ่พี่น้องเออ น้ำกอไผ่พี่น้องเออ
เอองาม
คันเจ็บเจ็บแข้งเจ็บเจ็บขากันละแม่นปอหละ
อุ้ยอย่าเมาหน่อยนะ ก็เลยนึกออกมาหายานเออเงาเยอะมันหาเอาโลดจงแต่เงาน้อยมัน
อืม อืม ย่านขนาดแล้วเนาะ
โอ้ย นี่เฮอเว้า
ก็เสือ
ขนาดอ้าวกะ เมื่ออ้าวยังมีตายกะ
อืม
ดำหน้าอยู่มันจับแข้งมันจับมันจับเอาพ้ามาปาดปาดหอดหนังหอดเอ็นเจ้าของ
ถูก
จนหอดกระดูกปาดปิ่งโอที่แรกว่าละคูดอะไรมันเส้น
บ่
มันเส้นมันย่านแห้งอะปาดจนเป็นแผลเป็น
ทะลึก
หานยานอันนั้นก็ดียานเมื่อเฮินเมื่อซ่านยังผู้ผู้เดียวมียาน
ย่านคือแล้วมันน้อยนึง มันน้อยนึง
ตอนดำหน้าเป็นสาวหัน
สิ
จับงามตีนค่อยๆไปปั้มประทิ้งหาเซอร์สิ้นจนขาดโพโพมียอมเอาอ้อเฮอโพหาย
โอ้โหหาจ้าขาใช่เหรอบอก
อือชูอันย่านเสมจกกูก็ปีงชูละเอาอันเลอเพิ่นว่าเอาเสมจกประทิ้งเว้า
อืม
หาน
เอาเต็มจบปกติ
หานยอม
ว่าบุคาก็เอาปีนแล้วบุคาเสือ
ยอมตายประทิ้งเว้าหา ห้องให้จน ซอยแหน่ซอยแหน่ก็มีอัน
แต่ย่านกับย่านนี่เนาะ
ฮึมีเอาอ้อเฮอโพหา
แต่ย่านค่ะ อืม อันนี้ก็เอาบอกอันนี้ก็ดิ
อันตัวน้อยแห้งละจงไว้ อือเอาโลด
อืม
อือ
มีกระบะพวกเราเพิ่นกินนับกินว่าย
<laughs> เอาไปปุ๊ไม่ได้กินเอาไปปุ๊ไว้กินโอ้ปุ๊มันอ้อแม่แผ่ลูก
ออกแม่แผ่ลูกเนาะ
โอ้
ออกแม่แผ่
เฮ้อมันลายเต็กปุ๊น้ำเฮินน้ำซาน
อำเภอน้ำซ่า
ออกกกออกก่อเพิ่มมาคอกะเฮอคะแนนมันลายแล้ว
เพิ่มมาขอบเออเนาะมันหลายเนาะ
คะนั้นมีลายเสมีเฮอได้เฮอมันลายสิก่อน อืมซื้อกินปอฮะเธอละเศร้าเธอละเศร้า
มา ขาดซ้ำ
อืม
เบอร์งามซ้ำ เบอร์งามซ้ำ
ซื้อกินกาเมื่อสมัยมาลายพละกินบ่เอาเมื่อกะแห้วทิมเอาเมื่อกะแห้วทิม
บ่ โอ้เมิน
พละซื้อ
เมินสิบ่ตอนนั้นติ
โอ้ย ยอดก็มีกินดอกก็มีกิน
โอ้แต่มันนี่รถโอ้ยหาแล้วติ
โอ้เดี๋ยวนี้หาซื้อละแซ่บละขมอำลำคือว่า
อำลำมาติ
เออ โลกก็แซ่บนึ่งก็แซ่บกินสดก็แซ่บหวานหวานคมคม
ดอก ดอกมันเนาะ
ดอกมันหา
อืม
โอ้ยหัว ได้หลายๆเบิ่งเด้ละปูไว้มันจังไม่ได้ซื้อ
อืม
เยอะละเด็ดกินสดๆโลดวิตามิน
เอาได้กิน เยอะได้กินได้เฮินเลย
อืม
สบาย
อืม
สบาย นี่อุปกรณ์เยอะๆ
เนี่ยเอามือซ้านเอาเออ ความเพิ่นพ่อยคือไปเลยนี่
ไผ่อะไร
อืม
ไผ่กระแทะ ไผ่ก็คือมันอ่อนนะครับ
อืม มันกรอบมันอ่อน
มันมันเปราะมันอ่อน เรียกว่าผ่อย ภาษาพูดไทยเด้อ
<laughs>
ภาษาพูดไทย ภาษาพูดไทย อืมอืมอืมอยู่ดิ หมดบ่
อุ้ยอุ้ย
ครบ
<coughs>
โอ้ต้องมาลาเสา
ครบเด้อเลย
หมดแดงไพ่
โซ่แขนยาวก็มีนุ่งช่องขายาวก็มีนุ่งเกิบบุดก็มีถือ
โอ้ก็มาเอา
ค่อยละขี้ขั้นขี้ค่ายแต่เทเด้อพี่เลอซูนค่อยก็ขั้น
ตาม มาเอา มาเอาตามงานนั่นแหละว่ามันละมีมีมีนั่นแหละ จังว่าเป็นเสื้อเป็นสารจังน้อยเนาะเออ
เออจื้อไว้เด้อบัดนี้หาได้นี่หานะมาหา
เออ แล้วนี่
เดี๋ยวยามแลงค่อยสิมาเบิ่งอีว่ามันสิอ้อลูกคือตะเก่าตะเก่าอ้อลูกเต็มเดี๋ยวนี้นี่
นี่พี่น้องนี่
อื
กองไปเหยื่อพับผ้าพี่น้อง
ม ผู้พี่เบิ่งผู้
กองไปเหยื่อพี่น้องเฮ้ย
ผู้ผู้อ้อนออ้อแม่แพ่ลูกอ้อ
มีดอกพร้อม เอาแม่แผ่ลูก
อืมอันนี้มาฮะ
เอากระทุงด้วยกระเป๋า
อืม
เอากระทุงด้วยกระเป๋าหาเศร้า โอ้ย นี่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 เลยไปแล้ว
เดี๋ยวเขาเห็นก่อนแล้วก็เนี่ยระวังมัน
บ่ โอ้แต่ก่อนพุ่นก็มี
เออ
อ๋อแต่พี่ก็จะละมดทุงอยู่บุ
บ่ลายดอกทอเดียวงามงามแล้วค่อยจังเอามันตื้นอยู่
บ่ ระวังกิ้งก็เลยตูมลงเด้อ โอ้มันพลมดอยู่บ่
ย่าค่อยยังถือต้อยอยู่
อืม โอ้ ก็บ่กินเยอะ
อืม
พอดีไปโปะเด้อสะเป่า
อืม
สะเพิ่นน่ะไปโปะเด้อสะเพิ่นนั่นน่ะ
โอ้ยตัวยืนเลยก็ถือเสื้อตะกร้าบ่
อืม
อ่าเอาตัวน้อยก่อน
เอาตัวน้อยก่อนเนาะ ผักผ่ายพี่น้องเอ้ย
อืม โซโซ
เอาไปโปะเด้อพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไปขายได้
เออเอาไปปูเอาไปปูเอามันออกแม่เพลูก
เอาไปโปะเอาไป เอาไปเอาแม่แผ่โลกพี่น้องเอ้ย
เพื่อมันลายเต็กอืม
เพื่อมันลายเต็ก
กินมัดบ้านเบิ่ง
อืมกินมัดบ้านเหรอ
อืม
โปะหลายๆไม่ได้ไปที่ไม่ได้ไปขาย
ไม่ได้เอาไปขายไม่ได้เอาไปทิมเอาไปเพื่อมันออกแม่เพลูกมัน
เอาแม่แผ่โลก
ปูมันลายลายเต็ก
เมียน
ในนี่แหละน้ำละโทมัน
เมียน เวลาน้ำไหลมาน้ำกระท่วม
โอ้ย
อืม
โทม
ตอนนี้กำลังเอาได้อยู่
ยามแล้งผัดควายผัดแม่ออกลูกออกเต้าตะเก้าตะกังมาตะอื่นกับพละอึด
เมียน อันพักพ่ายน้อยมีมีบ่เนาะ
มีพละอึดตะกี้ฮะแต่มันมีท่านได้อ้อซ้ำนี่ฮะมันลาอีกจังน้อยผูเขาเขียวเขา
บ่ อ๋อยามนี้มีอ้อเนาะ เดือนเดือนเจ็ดเดือนเดือนแปดเดือนเก้าพุ่นบ่
เออห่อเข้าพูน้
โอ ปนามพุ่นเนาะ
อืม
เอาได้เสิร์ฟผ้าเข้าเนาะ
ห่อเข้าห่อน้ำได้เสื้อผ้าเข้า
อืม เอาได้เสิร์ฟผ้าเข้า
มันหะมันก็มีคือตะเก้าแล้วล่ะมันอันก็ครบยานั่นแหละมาหา
อืม โอ้ยอเนี่ยเนาะ
อืม
ยาอันนั้นเนาะมาค่อยถือ
อู้ฮะมาหา
มาคาดบ่
ค่ะค่อย
บ่อีโพอีเม อีพ่ออีเม โอ้อีพ่ออีเมพ่อยเสย โอ้ได้อยู่บ่
ได้จ้ะ
ได้อยู่บ่ มาค่อยหิวอ้าว
ฮะ เปิดอุ้มเอานะมาหาแบบนี้เปิดมาไปซื้อ
พ่อประกอบ อืมตอนนั้นพระใบเสียมีต้องเอามาได้หลายแล้ว มาค่อยถือตัวนี้
นี่เจ้าขึ้นนี้เลยเด้อ
เออ
ค่อยลงมาทางนี้
อืม ได้แล้วพี่น้อง
ยาขบเปล่าเถอะเด้อนี่จะมาเคอได้ตุ้ยแต่เท่าไร
โอ้ยาคมเปล่าเนาะ ยาคมเปล่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ ยเลิศยาวนะ
มันจะคมมันจะบาดเนื้อนะครับ
ผมอะไรผม
มันจะบาดเนื้อนะครับ
อะไรผม
หญ้าคมเปล่านะครับมันจะบาดเนื้อนะครับเราจะต้องไม่ใกล้ไม่รูดนะครับ ไม่รูดนะครับหญ้าคมเปล่า มันเป็นคมนะครับ มันเป็นคมนะครับ นี่ก็โอ้เครื่องบินกาบินถึงเนาะนี่ก็เลย หึ่มไปหึ่มมาอยู่ลุยห้วยครับพี่น้อง ลุยห้วยครับ ลุยห้วยครับ พี่น้องลุยห้วย ลุยห้วย ลุยห้วย ฮะ มันยังก็แก๊กก็แก๊กอันนี้ โอ้ มันยังก็แก๊กก็แก๊กเนาะ โอ้
โอ้มาเก็บวะ
ไปเก็บผักบ่
เฮ้ยเนาะ
เอาคือบ่เอามีดมา
ไม่ได้เอามีดแล้วเนาะเด็ดเอา
อ่า มีอยู่บ่
มันอัน
ว่ามันแก่เบิดละบ่
มันแก่หมดแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็พอได้อยู่
แก่หมดแล้ว
อ๋อ
นู่น
อ๋อ
แก่ยาวหมดแล้ว
แก่ยาหมดแล้วเนาะ
อืม
แก่ยาหมดแล้วเนาะ
เกือบตกน้ำเกือบตกน้ำไม้มันหักไง
เออเกือบตกน้ำหมดติ โอ้ไม้มันหักหมดติ โอ้มันแก่หมดแล้วเนาะ
เนี่ยอันนี้
โอ้
ยาว
โอ้พอได้อยู่
อืม
พอได้อยู่
ก็นึ่งกินแล้วนะ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ระวังเด้อ โอ้ระวังเด้อระวังเด้อระ ระวังกิ้งลงห้วยเด้อ
กินอะไรแล้ว
เออกิ้งลงห้วยได้ ระวังกิ้งลงห้วยได้ ระวังกิ้งลงห้วยได้ เออน้ำเถอะเด้อน้ำกับน้ำสมซื้อ น้ำกับน้ำสมซื้อกะละ
บะหมี่มันแก่หมดแล้ว
แก่หมดแล้วบ่
แก่หมดแล้ว
อ๋อข้างในข้างในนู้นก็แก่หมดแล้วติ